สวัสดีครับ ในการใช้ while loop นะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ควรที่จะเป็นข้อควรระวังนะครับ ในการใช้ while loop ก็คือว่าเราอย่าทำให้ while loop มันเป็น loop แบบไม่รู้จบนะครับ ไม่งั้นคอมเราจะ hang นะครับ โปรแกรมอาจจะ hang ได้นะ เวลาโปรแกรม hang อาจจะค้างหรือไม่ก็เด้งออกมาเลยนะครับ เพราะว่ามันใช้ความหน่วยความจำของเครื่องเต็มแล้วนะครับ เครื่องมันก็ต้องดีดออกมานะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยการดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบรู้จบนะครับ ก็คือเราให้ i เท่ากับศูนย์เนี่ย แล้ว i ศูนย์เนี่ยก็ไม่เท่ากับสิบใช่ไหมครับ มันก็ทำต่อมานะครับ ก็คือเอาศูนย์บวกหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งก็ปริ้นหนึ่งออกมานะครับ คราวนี้ i เป็นหนึ่งแล้วนะ มาเช็คดูครับหนึ่งก็ไม่เท่ากับสิบใช่ไหมครับ วนมาเช็คดูอ่ารอบใหม่นะครับหนึ่งไม่เท่ากับสิบก็ทำต่อครับ แล้วคราวนี้เอาหนึ่งบวกหนึ่งก็กลายเป็นสองก็พิมพ์สองออกมา จนกระทั่งครับ มันจุด i เท่ากับสิบเนี่ยในในบรรทัดสุดท้ายนะครับพอ i เท่ากับสิบแล้ว เพราะนั้น i ไม่เท่ากับสิบก็เลยเป็นเท็จนะครับ ก็เด้งออกมาก็คือจบจาก loop while ตัวนี้ก็คือจะพิมพ์ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบอย่างที่เห็นนะครับ อืมลองถ้าเผื่อว่าเปลี่ยนจากสิบเป็นสิบห้านะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ ลองรันดูก็จะได้ถึงนะครับ จากหนึ่งมาถึงสิบห้าลักษณะนี้นะครับ คราวนี้นะครับ กลับมาที่เดิมนะครับ ให้เป็น i ไม่เท่ากับสิบเหมือนเดิมนะ เพื่อจะให้คิดง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนครับ i เท่ากับ i บวกสามครับ ลองคิดดูนะฮะ ลักษณะลูปเนี้ยเป็นลูปที่เรียกว่าลูปไม่รู้จบนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการรันต่อไปเรื่อยๆ จนโปรแกรมแฮงได้นะครับ คราวนี้เรามาคิดดูนะฮะ ตอนแรก i เท่ากับศูนย์ ศูนย์เนี่ยมันก็ไม่เท่ากับสิบอยู่แล้วนะครับ ก็ผ่านมานะครับ มาทำเงื่อนไขต่อมาก็คือ i เท่ากับ i บวกสามนะครับ ก็จากศูนย์ก็บวกสามเข้าไปก็กลายเป็นสามก็พิมพ์สามออกมานะครับ รอบต่อมาครับ เอาสามมาเปรียบเทียบสามก็ไม่เท่ากับสิบใช่ไหมครับ ก็ทำต่อนะครับ ก็บวกกับสามอีกก็เป็นหกนะฮะ ก็พิมพ์หกออกมาหกก็ไม่เท่ากับสิบนะฮะ คราวนี้เป็นไงครับ ก็หกบวกสามอีกเป็นเก้าก็พิมพ์เก้าออกมานะครับ คราวนี้รอบต่อมาเก้าก็ไม่เท่ากับสิบนะครับเก้าก็บวก คราวนี้ก็เอาพิมพ์เอาเก้านะครับ มาบวกสามอีกก็เป็นสิบสองก็ผ่านมาได้อีกนะครับ ผ่านมาเรื่อยๆนะครับ ไม่จะไม่รู้จบนะครับ จะรันให้ดูเลยนะครับ คอมเริ่มอืดแล้วนะครับ นี่แหละครับ อาการมันจะ hang นะครับ เพราะฉะนั้นรีบปิดเลยดีกว่านะครับ โอ้ปิดเยอะปิดช้าเลยนะฮะ เกิดอาการเลยนะฮะ โอเค i เท่ากับเมื่อกี้ i เท่ากับศูนย์นะ แล้วก็ y นะครับ i ไม่เท่ากับ สิบ นะครับ i เท่ากับ i บวกสามนะ แล้วพิมพ์ i ออกมา เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ วิ่งคล่องปรื้อเลยนะ จะกลับไปดูตัวข้างบนก็ง่ายนะครับ มันออกแบบมาดีมากครับสำหรับการทดสอบโปรแกรมนะ เห็นไหมครับสาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า ข้ามมาเลยนะครับ ยังไงก็ไม่เท่ากับสิบนะครับ ในเงื่อนไขนี้นะ เพราะนั้นมันก็จะเป็นการรันต่อเนื่อง ถ้าเผื่อเราทิ้งคอมไว้ มันก็รันไปเรื่อยจนกว่า memory เราจะเต็มนะครับ มันถึงจะหยุดได้นะครับ โอเค อย่างเครื่องที่ครูใช้นี่ก็ซื้อมาแพงทีเดียวนะฮะ แรมเยอะนะครับ แรมสี่กิก ก็จะนานหน่อยนะฮะ แบบนี้ แต่ว่าย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าเราควรที่จะเลี่ยงนะครับ อย่าไปทำให้เกิดการวนลูปไม่รู้จบนะครับ ไม่งั้นโปรแกรมเราจะแฮงก์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ